สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับ วิธีวิธีการตรวจสอบว่า power supply นะครับ ที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ มันมันตายหรือเปล่า หรือว่ามันยังอยู่นะครับ ก็คือถ้า power supply มัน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 ตาย มันจะทำให้คอมเปิดไม่ติดนะครับ ถ้าคอมของท่านเปิดไม่ติด สันนิษฐานไว้เลยว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้อันดับแรกนะครับ ให้ลองทดสอบดูก่อนนะครับ วิธีการทดสอบคือจะใช้คลิปตัวหนอนนะครับ หรือว่าลวดก็ได้ครับ ลวดเหล็กนะครับ แบบนี้เลยนะครับง้างออกให้มันเป็นลักษณะนี้นะครับ ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ สองขาแบบนี้ จากนั้นครับ นี่คือสายสายนะครับ สายไฟที่ต้องเสียบเข้าเมนบอร์ดนะครับ ผมก็จะเอาไปจิ้ม จิ้มเข้ากับเส้นสีเขียวนะครับ มันจะมีสีเขียวอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าสีเขียวแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ แล้วก็ไปเสียบเข้ากับรูเส้นสีดำ ดำไหนก็ได้ครับ ขอให้เป็นสีดำนะครับ เอาง่ายๆคือสีเขียวนะครับ มันจะมีเส้นเดียวนะครับ ในใน power supply นะครับ มีสีเขียวเส้นเดียวเสียบเข้าไปปุ๊บ หาสีดำครับ ดำไหนก็ได้ นี่นะครับ เขียวแล้วก็ดำนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เอาสายไฟเสียบเข้าดู อย่าจับนะครับ อย่าจับเหมือนผมนะ ไฟดูดตายนะครับ ตัวนี้ผมเสียบให้ดูก่อนปึ๊บนะครับ จากนั้นก็เอาปลายปลั๊กครับไปเสียบเข้ากับไฟปลั๊กไฟนะครับ ถ้าเสียบปุ๊บนี่ power supply พัดลมมันหมุนแสดงว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเสียบไปแล้วเงียบนี่ แสดงว่าฟิวส์มันขาดหรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนเลย เปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับ ถ้ามันไม่ติดนะครับ ตัวนี้มันเก่าแล้วนะครับ ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะ ตัวนี้คือผมไปเก็บจากซากมานะครับ อย่าจับแบบนี้นะครับ ปล่อยไว้นะครับ นี่นะครับ นี่เราส่องให้ดูเลย เสียบเข้าแล้วพัดลมหมุนนะครับ power supply ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ไม่ตายนะครับ ตัวนี้นะ แสดงว่าถ้าคอมท่านเปิดไม่ติดนี่ ไม่เกี่ยวกับ power supply แล้วครับ มันเกี่ยวกับเมนบอร์ดนะครับ หรือไม่ก็เป็นที่สายไฟของท่านนะครับ สายไฟนะครับ ต่อไปผมจะมาลองทดสอบในเครื่องจริงให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นท่านต้องถอดสายออกก่อนนะครับ สายที่มาจาก power supply นะครับ สายนี้นะครับ นี่ครับ ที่มันเป็นสายไฟแบบนี้นะครับ ท่านบีบบีบตรงนี้นะครับ บีบนิดนึงแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ มันจะยากนิดนึงนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ นี่ครับ จากนั้นก็เจอสายสีเขียวเห็นไหมครับ สีเขียวนะครับ แล้วก็สายสีดำนะครับ เส้นไหนก็ได้นะครับ เสียบกิ๊บเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเสียบให้ดู เมื่อเสร็จแล้วครับ ท่านอย่าไปวางไว้โดนเหล็กแบบนี้นะครับ ให้ไว้ตรงไหนก็ได้ที่มันอยู่อิสระนะครับ ไม่โดนเหล็กแบบนี้มันจะอาจจะเป็นไฟกลัวไฟมันดูดนะครับ เอาไปที่อื่นเลย เอาแบบนี้เลยนะครับ ออกข้างนอกเลย จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับปลั๊กนี่ ท่านก็เสียบครับ เสียบเข้าปลั๊กไฟ เดี๋ยวลองให้ดู ปั๊บ ไม่ นะครับได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงไหมครับ นี่คือ คอมพิวเตอร์ติดนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าหมุนแบบนี้แสดงว่า power supply ไม่เสียนะครับ เอาแล้วทำไมพัดลม ซี พี ยู ไม่หมุน เพราะว่าผมถอดออกมาข้างนอกไงเห็นไหมครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงพัดลมเนาะคือ power supply ใช้ได้ครับ ถ้าคอมเปิดไม่ติดแสดงว่าเป็นที่เมนบอร์ดแล้วนะครับ นะครับเมนบอร์ดนะครับ อาจจะมีปัญหานะครับ ตัด power supply ทิ้งได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากติดตามนะครับ มีอะไรดีๆใหม่ๆผมจะมาแนะนำใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ